ทีนี้จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ หลายๆ หน่วยงานก็มีความห่วงใยนะคะ อย่างโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน มอบยาลดไข้แล้วก็เวชภัณฑ์มาส่งต่อให้กับ NBT songkhla เพื่อจะส่งต่อความห่วงใยไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกต่อเนื่องและเกิดอุทกภัยในพื้นที่ยะลาแล้วก็นราธิวาส ก็ส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และถึงแม้ว่าขณะนี้หลายพื้นที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วก็ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นพือก็ตามประชาชนก็ยังต้องเฝ้าระวังโรคที่อาจจะมากับน้ำ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดด้วยนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ นำโดยนายเอกวัฒน์ ชูชัยศรี รองผู้จัดการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร พร้อมด้วยคุณจินดา พรหมดวง หัวหน้าแผนก Corporate Branding และคณะก็นำยาลดไข้ชนิดบาคามอน 500 จำนวน 2,000 เม็ด มามอบให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะ โดยมีนายปฐมพงษ์ แก้วบัณฑิต ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา หรือว่า NBT songkhla รวมถึงนางสาวมาสุภา นาคสิงห์ หัวหน้าฝ่ายข่าว NBT songkhla ร่วมรับมอบนะคะ เพื่อจะส่งต่อความห่วงใยด้านสุขภาพร่างกาย ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปด้วยค่ะ
ด้านหัวหน้าแผนก Corporate Branding กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยทีมโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้สนับสนุนยาเวชภัณฑ์ผ่านสมาคมท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียน แล้วก็พบว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็น ประกอบกับการแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หวัดได้ ก็เลยระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ จัดยาแล้วก็บรรจุภัณฑ์เพิ่มเติม ส่งมอบให้กับ NBT songkhla ของเรานี่แหละ ในฐานะสื่อหลักที่ใกล้ชิดกับประชาชน ส่งต่อไปยังผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็พร้อมส่งกำลังใจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้เนี่ยไปได้โดยเร็วด้วยค่ะ ลองฟังเสียงแลค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ในเครือกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้นะคะ ก็ซึ่งในพื้นที่ 3 จังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยะลา นราธิวาส แล้วก็ปัตตานีนะคะ ปีนี้ก็น้ำท่วมหนักเนาะ แล้วก็ชาวบ้านพี่น้องชาวใต้ของเรานะคะ ก็นอกจากส่งกำลังใจแล้วนะคะ เราก็ส่งยาแล้วก็เวชภัณฑ์ลงไปให้ด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของฝนตกนะคะ ก็อยากให้พี่น้องชาวใต้นะคะ โดยเฉพาะผู้ประสบภัยเนี่ยดูแลสุขภาพ ถ้าเป็นไข้นะคะ ก็สามารถรับประทานยาแก้ไข้ได้นะคะ ก็เราก็บริจาคเป็นยาแก้ไข้ไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหวัดหรือว่าไม่สบายนะคะ ก็สามารถรับประทานยาได้ แต่ว่าทางนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นไข้หลายวันเนาะ ก็อยากจะให้ไปพบคุณหมอนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ในเครือกรุงเทพดุสิตเวชการค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนสบายดีนะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะ